นะครับ
ค่ะ
ส่วนบ้านฉันวันนี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมครับไปที่บ้านมั่นคงบางด้วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นชุมชนที่ดั้งเดิมนะฮะก็เคยประสบปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย และก็ร่วมกันแก้ปัญหา จนมาถึงวันนี้นะครับพวกเขาได้ช่วยกันจัดการที่ดินบางส่วนครับเพื่อที่จะเพาะปลูกพืชผักสวนครัว เอาไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับไปติดตามจากรายงานนะครับของนักข่าวพลเมืองกลุ่มเบญจบุรพาสุวรรณภูมิครับ
ค่ะ
ชุมชนสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงบางด้วน ตั้งอยู่ที่ตำบลบางด้วน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการครับ ที่ชุมชนแห่งนี้แต่เดิมเดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัย แต่ภายหลังจากพวกเขามีการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ที่เหลือในชุมชน พวกเขาก็พัฒนามาเป็นสวนผักปลอดสารพิษครับ
ตอนนี้เราก็มีที่ว่างเหลืออยู่บ้างก็ตอนนี้ก็ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ให้สมาชิก ผักพืชผักสมุนไพร เป็นโครงการที่ให้สมาชิกเรา ได้กินได้ใช้ ส่วนหนึ่งถ้าอนาคตมาเหลือไปเหลือจากกินจากใช้เราอาจจะดำเนินการส่งขายต่อ
เรามีการปลูก พืชผักสวนครัว เช่น พริก กะเพรา แล้วก็ใบ ชะอม แล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูด เราไม่ต้องไปซื้อหา เราสามารถปลูกกินกันในชุมชนได้เอง
เมื่อ ชาวบ้านได้รวมตัวกันมาทำไปปลูกแปลงผักแล้วเนี่ยเมื่อผลผลิตเจริญ เติบโตงอกงามมา ชาวบ้านก็ได้เอาผลผลิตตรงนั้นน่ะมาใช้ภายในครัวเรือน โดยการนำมาทำกับข้าวทำให้ลดภาระค่าใช้จ่าย สมาชิกภายในโครงการก็ มีความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน โดยการมีการแบ่งปันกันผลผลิตที่ได้มาก็ไปแบ่งภายในครัวเรือนที่อยู่ภายในชุมชนนะคะ แล้วก็เกิดความรักสามัคคีภายในชุมชน ได้ทำงานร่วมกันทำกับข้าวร่วมกัน ก็มาทำอาหารร่วมกันอย่างนี้ค่ะ
การที่ชุมชนสหกรณ์เคหสถานชุมชนบางด้วน มีกิจกรรมที่ทำให้สมาชิกได้ทำร่วมกัน เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนนั้น ต้องเกิดจากการร่วมคิดร่วมทำของคนในชุมชนนั่นเอง นักข่าวพลเมืองกลุ่มเบญจบุรพาสุวรรณภูมิรายงาน